สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางช่องทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวนะคะ การจัดส่งนะคะ รถไถนาเดินตามนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นนะคะบิ๊กจิ๋วสามเกียร์นะคะ ตัวนี้นะคะราคา เก้าพันห้าร้อย นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ ปลายทางอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเพิ่มค่าส่ง สองพัน บาทนะคะ ตัวนี้แค่ สองร้อยกว่าโลนะคะ ไม่ถึง สามร้อย โลนะคะ ตัวนี้เพิ่มค่าส่งให้ทางร้าน สองพัน นะคะ อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากสั่งซื้อนะคะ โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านกอลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ ปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนนะคะ กับโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ ตัวนี้นะคะ เฉพาะโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ ราคา เก้าพันห้าร้อย นะคะ ลูกค้าเพิ่มค่าส่งนะคะ สองพัน บาทนะคะ
อนุญาตอะไรก็ตามเหมือนกันนะครับผม
สำหรับค่าส่งที่ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะ อ่า มันขึ้นอยู่กับระยะทางนะคะ ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนนะคะ
ถามว่าทำไมมันถึงสำคัญนะฮะ
อันนี้ อ่า ทางร้านให้ลูกน้องที่ร้านไปส่งนะคะ ถ้าจ้างเขาก็คือราคามันจะสูงกว่านี้นะคะ พอดีลูกน้องว่างก็เลยจ้างนะคะ
บ้านหวานแต่ลูกมะม่วงมัน
อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ เบญจวรรณนะคะ
ถ้าผมถมที่แล้วมันจะสูงเกินหลังคาบ้านหวาน
สวยๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ กับโครงบิ๊กจิ๋วพร้อมใช้งานเลยนะคะ
ความเดือดร้อนให้บ้านหวานเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับหกนาฬิกาห้าสิบ